สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ มาเจอกับไม้เลื้อย กลิ่นหอมเชียวค่ะ กำลังออกดอกสวยเชียวนะคะ ไปหาดูว่าชื่ออะไรเอ่ย ก็มาเจอว่าเป็นชื่อพญาช้างเผือกหรือโนรานะคะ มีคนมาขอไปทำยาดองเหล้าก็เลยหาดูสรรพคุณและชื่อเสียงเรียงนามของเขานะคะ มาดูกันค่ะ ชื่อสเหลาก็จะเป็นทางเชียงใหม่ โนรากำลังช้างสารพญาช้างเผือกทางแพร่กำลังช้างเผือก คือชื่อเรียกในภาคเหนือ เป็นไม้พุ่มไม้เถาเลื้อย ไปได้ไกลด้วยนะคะ เป็นถึง 10 เมตรเชียวค่ะ ออกดอกปลายยอด ขึ้นได้ทุกพื้นที่นะคะ ขึ้นตามป่าผลัดใบ ป่าชายเขา ป่าดิบเขา แล้วก็ป่าชายหาดก็ขึ้นได้ตั้งแต่ระดับน้ำทะเลถึง 2,000 เมตรเชียวค่ะ ใบเดี่ยวออกตรงกันข้าม ปลายใบแหลม กว้าง 4-6 เซน ยาว 10-15 เซนติเมตร ดอกออกเป็นช่อตามซอกใบและปลายกิ่ง ยาวถึง 22 เซนติเมตร สีขาวหรือชมพูอ่อนกลางดอกจะเป็นสีเหลืองนวล กลิ่นจะหอมคล้ายดอกส้มโอ หอมทั้งวันทั้งคืน ลักษณะกลีบดอก 5 กลีบไม่เท่ากันพับลงยู่ยี่ มีเกสรเป็นก้านประมาณ 10 ก้านและมี 1 ก้านที่ยาวเป็นพิเศษ ดอกจะทยอยบาน 3-4 วันก็จะร่วงไป ดอกจะบานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายนนะคะ สรรพคุณสมุนไพรนะคะ แก่นและเนื้อไม้ รสมันร้อนขื่น ใช้บำรุงธาตุแก้อ่อนเพลีย บำรุงโลหิต บำรุงเส้นเอ็น และบำรุงกำหนัดค่ะ ขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ